ไม่ว่าเราจะเจอความต้องการพิเศษในช่วงวัยไหนเราสามารถทำโครงสร้างของแรกคลอดได้หมด ก็ทำแบบ ทำที่หายไปที่เราไม่ได้ทำหรือว่าที่มันพร่องมาเราก็ทำทันทีที่เราเจอแล้วก็ดูแลเขาเพื่อเติมสิ่งที่พร่อง ตามหลักการของมนุษยปรัชญาค่ะเขามีนิยามว่ามนุษย์คืออวัยวะรับสัมผัส มนุษย์หนึ่งคนเนี่ยประกอบด้วยอวัยวะรับสัมผัส เป็น sense organ เป็นแบบอวัยวะที่สามารถจะรับสัมผัสได้ นะคะประกอบกันขึ้นมาเป็นความเป็นมนุษย์ อันนี้เป็นนิยามเลย ที่เราเคยได้ยินมาก็คือประสาทสัมผัสทั้ง5เนาะ ถ้าใครมีประสาทสัมผัสที่6นี่ก็แบบ เยี่ยมแล้วเนาะ ใช่ไหมวันนี้เอาไป12 เอาไป12เลย นะคะ ซึ่งมันก็เดี๋ยวจะขยายความเพิ่มจากไอ้5และ6นะคะว่าอีก6นั้นคืออะไร เราจะได้เข้าใจแล้วมันเกี่ยวเนื่องกับพัฒนาการยังไง ให้นิยามไว้แบบนี้ก่อนว่าประสาทสัมผัสทั้ง12เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ ปฏิสนธิ จนถึงเสียชีวิต เพราะมัน เป็นตัวตนของเราเลย แต่ว่าแต่ละประสาทสัมผัส จะฟังก์ชันจะพัฒนาเนี่ยตามช่วงวัย และตาม สภาวะแวดล้อมการเลี้ยงดู สภาวะแวดล้อมการเลี้ยงดูมีความสำคัญมาก ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปใน รายละเอียดเนี่ยพี่ฟ้าอยากให้ดูคลิปวิดีโออันหนึ่ง ที่จุดเริ่มต้นของการที่มนุษย์เกิดเป็นมนุษย์หนึ่งคนว่ามันเกิดขึ้นยังไง สมัยก่อนตอนที่คุณรูดอล์ฟ สไตเนอร์เขาเป็นต้นทางของมนุษยปรัชญา การที่จะอธิบายว่า embryo 2 week แตกตัว3 week แตกตัวมันคงยากมากที่จะไปค้นหาข้อมูลถูกไหมเราต้องไปเห็นแบบในมดลูกทีละกี่เดือนกี่เดือน ซึ่งยุคสมัยนี้เราสามารถเห็นได้เพราะมันมีคนทำแอนิเมชันขึ้นมา แล้วพี่ฟ้าก็เลยคิดว่าอันนี้มันสำคัญมากอยากให้ดู สมัยก่อนกว่าจะเข้าใจคนปั้นดินค่ะ ปั้นดินปั้นช่องท้องปั้นมดลูกอะไรแบบนี้ สำหรับคลิปนี้จะให้ดูจุดเริ่มต้น เราอาจจะดูมาแล้วแหละคิดว่าหลายคนเคยเห็นคลิปนี้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูเพื่อที่จะอธิบายไปที่ประสาทสัมผัสทั้ง12พร้อมไหมคะแม่ปุ๊กเชิญ คนท้องอ่ะไม่ค่อยรู้ตัวว่าท้องจนกระทั่ง2 เดือน ส่วนใหญ่เนาะ2 เดือนเดือนที่2ที่แบบไม่มีรอบเดือนถึงจะแบบมาสังเกตว่าเอ้ยสงสัยจะท้องหรือว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ เพราะฉะนั้นพอถึง2 เดือนปั๊บเนี่ยอวัยวะทั้งหมดถูกสร้างหมดแล้ว อวัยวะทั้งหมดและความ เขาเรียก การประกอบขึ้นที่มันเป็นโครงสร้างอ่ะมันถูกสร้างอยู่แล้วทั้งในความเป็นเด็กพิเศษหรือเป็นโครโมโซมที่มันพร่อง มันเกิดมาแล้วเพราะมันมากับไข่กับ อสุจิของพ่อใช่ไหม มันเป็นของมันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าใจเรื่องนี้บางที เราก็จะทำงานกับตัวเองได้ง่ายขึ้นว่ามันไม่ใช่เพราะเราไม่ใช่เพราะใครไม่ใช่เพราะโชค คือมันมาเข้ามาแบบที่เข้ามาแล้วเราก็จะต้องดูแลต่อ ใช่ไหมคะเราก็เห็นหมดว่าหัวใจเกิดอวัยวะในช่องท้องเกิดก่อนแล้วถึงจะแบบปิด ใช่ไหม ปิดเพราะฉะนั้นอวัยวะในช่องท้องเนี่ยอ่อนแอที่สุดมันถึงต้องถูกปิดใช่ป่ะแล้วก็ แขนถึงจะงอกขาถึงจะงอกพอแขนขางอกเสร็จปั๊บ ระบบประสาท ใช่ไหมระบบประสาทแล้วก็มาเป็นส่วนของหูตามาสุดท้ายเห็นไหมตาลืมสุดท้ายก่อนคลอด นี่มันก็เป็นจังหวะ ให้เราได้อ๋อ คำถามคือ แล้วเสร็จหรือยังคลอดออกมาเสร็จหรือยัง ใช่ น่าไม่มีทางแล้วเสร็จเมื่อไหร่ พัฒนาการของร่างกายมนุษย์เสร็จเมื่อไหร่ ใช่ ใช่ ถูกไหมแต่บางทีถ้าเราไม่ได้เข้าใจทั้งโครงแบบนี้บางทีเราก็ดูแลเด็กจนถึงประมาณสัก10 ขวบแล้วเราก็ จบ เด็กส่วนใหญ่ถูกดูแลประมาณสัก15อ่ะแล้วมันจบแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนที่มันเป็นระบบประสาทแล้วหูมันก็จะมีนิ่งมาเปลี่ยนเป็นการฟังความหมายที่ไม่ใช่ตัวอวัยวะ ตาก็จะเปลี่ยนมาเป็นพัฒนาการที่มันให้ความหมายการสังเกตการเลือกมันยังต้องถูกพัฒนาแต่มันไม่ใช่พัฒนาเชิงร่างกาย ใช่ไหมอย่างเดียวมันก็ขึ้นไปพัฒนาในเชิงของความหมายที่มองไม่เห็น อย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็เป็นเรื่องของ ประสาทสัมผัสทั้ง12ที่ยังคงต้องได้รับความสนใจแม้มองไม่เห็นว่าเราจะต้องหล่อเลี้ยงอยู่เรายังต้องหล่อเลี้ยงอยู่เรายังต้องระมัดระวังอยู่ ดังนั้นพอเขาพูดว่าหน้าจอมีผลเนี่ย มันพูดโดยรวมเลยไงแบบพังหมดแปลว่าอย่างเงี้ย เพราะว่า หูตา การรับรู้เส้นประสาทอะไรเงี้ย มันไม่ได้ส่งเสริม ถ้าตอนอยู่ในท้องเนี่ยมันง่ายมากเด็กก็โตตามอาหารที่เรากิน ใช่ไหม โตตามอารมณ์ความรู้สึกของพ่อของแม่ โตตามการพักผ่อนหรือไม่พักผ่อนของแม่ เด็กๆโตตามนั้น ที่เขาบอกว่าตอนท้องอ่ะแม่ต้องอารมณ์ดีนะแม่ต้องกินอาหารให้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย ห้ามกินของที่มันแบบมีอันตราย แต่ว่าในตัวของความเป็นความต้องการพิเศษเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นจากแบบการไม่ดูแลตัวเองของแม่นะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะเพราะว่ามันเป็นการผสมแบบโครงสร้างมันเสร็จแล้วตั้งแต่8 วีคอะ มันเป็นโครงสร้างนั้นตั้งแต่8 วีคแล้ว แต่หมายถึงการเติบโตของอวัยวะเนี่ย ไอตัว physical ของอวัยวะที่มันจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์อ่ะมันคืออยู่ที่การดูแลตัวเองของแม่ตอนท้องกินนอนหลับพักผ่อนอะไรแบบนี้ แล้วมันก็เลยส่งผลให้ไอความต้องการพิเศษนั้นอ่ะมันอาจจะ หายไปเลยหรือกลายเป็นว่ามันยังอยู่ มีหมอคนหนึ่งเขาบอกว่า สายพันธุกรรมที่อ่อนแอส่งผลให้เกิดความต้องการพิเศษ แต่สายพันธุกรรมที่อ่อนแอเนี่ยถ้าในช่วงท้องเนี่ยมันอาจจะช่วยได้จากการที่เราดูแลเรื่องของ ตัวอ่อนให้มีคุณภาพให้มีอวัยวะที่ดี สายพันธุกรรมที่อ่อนแอทำให้เกิดเป็น ความต้องการพิเศษของประสาทสัมผัสทั้ง12โอเคทำให้มีความพร่องของประสาทสัมผัสโอเค แต่ถ้าดูแลดีๆมาตั้งแต่ในท้องมันก็อาจจะไม่ปรากฏ เพราะเขาบอกว่ามนุษย์ทุกคนมีออทิซึม มนุษย์ทุกคนมีความเป็นออทิสติกอยู่ในตัวเองแต่ว่ามันไม่ได้ปรากฏ มนุษย์ทุกคนมีความเป็นกล้ามเนื้อแบบไม่สมบูรณ์อยู่ในตัวเองบางคนเดินเขย่งบางคนเราเห็นอยู่ใช่ไหมแต่ไม่ได้เป็น จนกระทั่งมันตกไปอยู่ในโซนของความต้องการพิเศษ ตอนนี้พอคลอดออกมาปั๊บ มันก็เป็นความยากในการที่จะดูแลมากกว่าอยู่ในท้องไหม ยากกว่าไหม <laughs> อยู่ในท้องนี่ง่ายสุดเราดูแลง่ายสุดแต่เราดันไม่เห็นใช่ไหม นะคะ แล้วพอคลอดออกมาปั๊บประสาทสัมผัสทั้งหมดเนี่ย ต้องทำงานเองหมดเลยในเด็ก คือถ้ามันพร่องตั้งแต่ออกอยู่ในท้องแล้วพอคลอดออกมาแล้วมันทำงานเองไม่ได้ดี มันก็จะปรากฏให้เราเห็นเป็นพฤติกรรมเป็นพัฒนาการเป็นพัฒนาการ ว่ามันพร่องมีความพร่อง ในประสาทสัมผัสทั้ง12 อยากให้หยุดตรงนี้ก่อนค่อยทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงว่า อ๋อประสาทสัมผัสทั้ง12มันคือโครงสร้างมาแบบนี้ เราต้องออกมาทำต่อเด็กพิเศษเนี่ยพี่ฟ้าเคยให้นิยามกับกลุ่มหนึ่งว่าเด็กพิเศษคือเด็กที่ต้องถูกออกมาทำเรื่องของพัฒนาการของประสาทสัมผัสต่อ จากในท้องที่ทำไม่จบทำไม่เสร็จในท้องแล้วคลอดออกมาก่อนพอถึงเวลามันต้องคลอดออกมาแล้วมันทำไม่เสร็จ แล้วมันต้องมาทำต่อข้างนอก พอเราสังเกตออกมา1เดือน2เดือน3เดือน6เดือนมันก็ตามพัฒนาการที่จะทำให้เรามองเห็นว่า เฮ้ยถ้าเขาไม่พัฒนาการตามนี้ เราก็จะต้องสังเกต 12 sense แล้วคือทำไมเราถึงต้องเรียน 12 sense เรามาสังเกตว่าอะไรที่มันพร่องแล้วอะไรที่มัน เสริมกันอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกันเส้นไหนกับเส้นไหนทำงานคู่กัน อย่างนี้ค่ะ ใช่ไหมรับเข้าเอาออกประสาทเรามีประสาทสัมผัสทั้ง12ด้านเพื่อรับรู้ แล้วส่งออกประสาททั้งสัมผัส12นะมันจะมีส่วนหนึ่ง เป็นหน้าที่รับเข้าอีกส่วนหนึ่งเป็นหน้าที่ส่งออก แล้วมันก็จะเป็นวงจรอย่างเงี้ยทำให้เราเติบโตไปได้อยู่ในชีวิตอยู่ในโลกได้ ไม่ว่าเราจะเจอความต้องการพิเศษในช่วงวัยไหนเราสามารถทำโครงสร้างของแรกคลอดได้หมด ก็ทำแบบ ทำที่หายไปที่เราไม่ได้ทำหรือว่าที่มันพร่องมาเราก็ทำทันทีที่เราเจอแล้วก็ ดูแลเขาเพื่อเติมสิ่งที่พร่อง